จะทดลองก่อไฟแบบใช้เทียน ถ่านแพงมาก 20 บาทก่อได้ทีเดียว ลองประหยัดต้นทุนดู อันนี้คือเทียน ใส่ถ้วยสแตนเลสหรือใส่ถ้วยดินก็ได้เนาะ จุดไว้ประมาณนี้เลย อันนี้มันแท่งใหญ่ยังไม่ละลายเลย เอามาตั้งแทนถ่านเลย อันนี้ทิชชู่ ชู่จุดลงไปเลย จุดประมาณนี้ คอยดูว่ามันจะทำกับข้าวได้กินไหม ลุกขนาดนี้ผมว่ายังไงก็ได้กินเนาะ ใช้เวลานานไหม ลองกัน ลองกันเลย เทียนกับกระดาษทิชชู่ อันนี้ก็ได้กระทะฮ้างมาใบหนึ่งพี่น้อง ก็สิมา ก็บ่แม่นกระทะฮ้างดอก ใช้ได้อยู่ แต่ว่าโยนดูหลายหูเพิ่นเลยหลุด นี่ อันนี้อยู่ในเตานะครับ อันนี้คือเทียนกับกระดาษทิชชู่ มันก็จะลุกอยู่ประมาณนี้แหละ เนี่ย แล้วก็ตั้งไปเลย ว่าใช้เวลานานไหม ตั้งไปเลย ผมว่ายังไงก็สุก ไฟลุกขนาดนี้ นี่ก็คือน้ำเดือดแล้วนะครับ เนี่ย ผมก็จะเอาผักลงไปลวกเลย ปั๊บ นี่ ใช้ได้จริงครับ เทียนกับกระดาษทิชชู่ ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ เทียนที่เล่มใหญ่ๆ ที่เทียนพรรษา แต่มันสั้นๆ แล้วก็มาใช้งานได้เลย เนี่ย ทำกับข้าวได้ด้วยเนี่ย อ่อนเอเล่เลย เห็นไหม ลวกผัก ลุกแรงมาก ทิชชู่สักหกเจ็ดแผ่นเนาะก็ผสมกับเทียนเนี่ย ลองปรับใช้ดูนะเพื่อนๆ นี่หลังจากทำกับข้าวเสร็จแล้ว เวลาเราจะดับเราก็ ผ้าใส่น้ำพอหมาดแล้วก็มาปิดไว้ ก็จะดับเลย เนี่ยครับ ดับไว้อย่างนี้ เวลานั้นก็มาใช้ได้ใหม่ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ